หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ รายละเอียดเกี่ยวกับหลักสูตร มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ทุกแขนงวิชา การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการจัดการข้อมูลและสารสนเทศ เช่น การเขียนโปรแกรมด้วยภาษาจาวา ภาษาซี ซีพลัสพลัส การวิเคราะห์และออกแบบ ยู เอ็ม แอล การวิเคราะห์และออกแบบฐานข้อมูล เรียนรู้เกี่ยวกับระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อการรวบรวมจัดเก็บและนำเสนอข้อมูล การประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานด้านต่างๆ เช่น ในการสร้างเว็บไซต์ ออกแบบเว็บไซต์ ในงานด้านมัลติมีเดีย แอนิเมชัน และกราฟิกต่างๆ เป็นต้น บุคลากร มีอาจารย์ที่มีความพร้อมในด้านคุณวุฒิและในด้านวิชาการคอมพิวเตอร์ และมีความชำนาญในหลาย ๆ ด้าน โดยมีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษา เพื่อให้เป็นบุคลากรทางคอมพิวเตอร์ที่มีคุณภาพ วัตถุประสงค์ของหลักสูตร ผลิตบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาภายใต้หลักสูตรนี้จะเป็นนักเทคโนโลยีสารสนเทศผู้เชี่ยวชาญทางด้านการออกแบบและพัฒนาการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม มีความสามารถในด้านการคิดและวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ รวมทั้งเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณที่สอดคล้องกับวิชาชีพ หลาย ๆ คนคงจะสงสัยว่าจบสาขานี้จะไปประกอบอาชีพอะไร ซึ่งในปัจจุบันตลาดแรงงานต้องการผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างแท้จริง ซึ่งงานด้านนี้จะรวมถึงงานด้านการออกแบบโปรแกรมต่างๆ โปรแกรมใช้ในงานบนเว็บ งานด้านการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ งานด้านฐานข้อมูล งานด้านระบบเครือข่ายทั้งในและนอกองค์กร รวมถึงการรักษาความมั่นคงปลอดภัยในระบบคอมพิวเตอร์บนเครือข่าย ดังนั้นองค์กรจึงมีความต้องการบุคลากรที่มีความรู้และความสามารถในการบริหารจัดการและพัฒนาซอฟต์แวร์ เพื่อใช้งานด้านต่างๆขององค์กร ตัวอย่างอาชีพด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เช่น นักเขียนโปรแกรมหรือโปรแกรมเมอร์ นักวิเคราะห์และออกแบบ ผู้ดูแลและบริหารฐานข้อมูล ผู้ดูแลและบริหารระบบเครือข่าย ผู้พัฒนาและบริหารระบบเว็บไซต์ เจ้าหน้าที่เทคนิค เจ้าหน้าที่กราฟิก นักเขียนเกม ตลอดจนสามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวทางด้านคอมพิวเตอร์ที่เป็นอิสระและมีรายได้สูง ที่มีการขยายตัวที่รวดเร็ว ภายในหลักสูตรมีการจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นมากมาย